สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอุดรโซล่า168 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้านะครับ เป็น Smalltalk Sport Wireless นะครับ โมเดล TWS-4 นะครับ เป็นของ JBL นะครับ เป็นของ JBL สีดำนะครับ สั่งมานะครับ ก็จะมี สองสีนะครับ สีดำสีขาว นะครับ ตัวนี้ เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ชาร์จแบตนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ การแพ็ค สินค้าก็โอเคนะครับ สวยงาม โอเคนะครับงั้นเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ของ JBL นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบสไลด์ออกมานะครับแพ็กเกจสวยนะครับปึ๊บ ข้างในก็จะมีสาย USB สำหรับชาร์จนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ยาวมาก นี่ครับ หนึ่งเส้นชึบ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ ครับ มีหูฟัง เล็กกระทัดรัดพอดีหูอยู่นะครับนี่ตัวนี้ ที่ใส่ ครับ
อืม อืม
นี่ก็จะเป็นปุ่มเปิด นะครับ มีไฟเลยนะครับ ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นที่ ใส่เสียบที่ชาร์จนะครับ นี่ฮะ เสียบที่ชาร์จแต่เสียบค่อนข้างยากนะ รูเสียบ แล้วก็ อันนี้ก็ จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มีสองภาษา ภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ พอได้มาแล้วเราต้องชาร์จแบตอย่างน้อย1 หรือ 2 ชั่วโมงนะครับก่อนนะครับ อย่าลืมแกะพลาสติกตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับมันจะมีพลาสติกสีฟ้า นี่ครับ แกะออกก่อน เพื่อจะได้ชาร์จแบตตัว มูทอล์กนี่นะครับ มีสองอันนะครับนี่สติกเกอร์ คล้ายๆฟิล์มสีน้ำเงิน เราก็แกะออก นี่ครับ นี่คือหน้า ชาร์จแบตตัว สโมทอล์กอันนี้คือเบส แบตนะครับนี่ก็จะมี ไฟบอกสถานะของการใช้งานนะครับว่าแบตเต็มหรือไม่เต็มนะครับตรงนี้ อันนี้คือชาร์จแบตนะครับ ทั้งสองข้าง ปกตินะครับ นี่ก็จะมีไฟแสดงสถานะให้เห็นนะครับ โอเค ถือว่าใช้กันได้ทีนี้จะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ โทรศัพท์หน่อยครับ
ไม่ใช่ล่ะ
เชื่อมต่อนะครับเราต้องมาเข้าที่ ตั้งค่านะครับ เปิดบลูทูธครับ นี่ครับ T S นี่ TWS นะครับแล้วก็ปึ๊บ
นั่นน่ะ
จับคู่ครับ ก็จะมี บอกนะครับ ระดับแบตเตอรี่ตอนนี้มี60นะครับแต่ผมยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ทีนี้จะ ลองเปิดฟังนะครับว่าจะมีเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไปเพลงนะครับไปที่เพลง เสียงสองอันออกถือว่าโอเคนะครับเบสนิ่มดีครับเบสนิ่มก็ใช้ได้ครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่ครับเสียงสองอันออก เป็นของ JBL นะครับ ลองสั่งได้นะครับ สั่งมาจาก แอป Lazada นะครับราคาไม่แพงครับ100 กว่าบาทนะครับตัวนี้ ใช้งานดีครับ ยังไงฝากติดตามช่องอุดรโซล่า168ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม อันนี้ผมจะชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อนครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ จะชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อน ครับ สวัสดีครับ